ในตลาดน้อยและทำให้มองโลกในแง่ดีมากกว่าความเป็นจริงคืออะไร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับทำให้คนที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จหรือ ไม่สามารถแค่จะทำกำไรได้ก็ตามนะครับ สิ่งนี้เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเรามีประสบการณ์น้อยเนี่ยเราจะไม่สามารถรู้ว่า ใครที่เก่งหรือว่าใครที่มีของจริงหรืออะไรประมาณอย่างนี้ หรือว่าคนนี้จะสามารถทำกำไรได้จริง ๆ หรือไม่หรือเปล่า หรือว่าคนที่เอาระบบมาขายคุณ หรือว่า EA มาขายคุณ หรือว่าพยายามที่คุณชวนชักชวนคุณไปเข้ากองเนี่ยจะสามารถทำกำไรให้คุณจริงหรือไม่นะครับ ลองมานึกภาพสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับที่มีประสบการณ์ยังไม่มากในตลาดนี้จะเห็นได้ว่าเวลาใครมาโพสต์อะไรหรือว่าใครพูดอะไรเนี่ย เรามักจะมองว่าโอ้โหสิ่งนี้มันดี ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่คนอื่นพูดมาให้เราฟังเนี่ยเราจะมองว่ามันดีเสมอ นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับในข้อ 3 ว่าคุณนะกำลังประสบปัญหาข้อนี้อยู่ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์น้อยคุณไม่สามารถแยก